คุณวัน ก็เหมือนแม่ทั่วๆไป ที่เฝ้ารอลูกสาวกลับบ้านในทุกๆวัน แต่ในบ้านที่เคยปลอดภัยหลังนี้ ความผิดปกติบางอย่าง กำลังเกิดขึ้นกับพลอย ลูกสาวของเธอ แล้วเธอจะทำอย่างไร เมื่อพบคราบเลือดที่ซักไม่ออก บนผ้าพันคอผืนนั้น นี่อาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้น ที่ทำให้เธอรู้ว่า คนที่กลับมาบ้านในวันนั้น อาจจะไม่ใช่ลูกสาวคนเดิมของเธอ อีกต่อไป สวัสดีครับพบกับผมออสในจิบกาแฟและเรื่องเล่าเช่นเคยครับ เรื่องราวที่ผมจะเล่าในคืนนี้ ผมดัดแปลงมาจากกระทู้ใน พันทิปนะครับ ต้องขอขอบคุณเจ้าของเรื่องด้วยนะครับที่แบ่งปันประสบการณ์นี้ส่วนลิงก์ต้นฉบับผมจะแปะไว้ให้ในคำอธิบายด้านล่างเช่นเคยครับ เอาละครับเรามาเริ่มต้นกันเลยครับเรื่องราวทั้งหมดมันเกิดขึ้นในเย็นวันหนึ่งที่ฝนพรำครับ หลังฝนตกใหม่ๆเสียงจักจั่นก็เริ่มร้องดังขึ้นมากลิ่นดินชื้นๆลอยอยู่ในอากาศของหมู่บ้านจัดสรร ที่ดูเงียบสงบ พลอยเด็กสาวม.ปลายกำลังเดินกลับบ้านหลังเลิกเรียนพิเศษ เธอกดโทรศัพท์เครื่องใหม่ที่เพิ่งซื้อมาดูเวลาก็พบว่า มันเริ่มมืดแล้ว เธอเร่งฝีเท้าเมื่อเดินมาถึงช่วงท้ายซอยที่มันค่อนข้างเปลี่ยวและมีพงหญ้าสูง ไฟทางก็สว่างเป็นช่วงๆจู่ๆเธอก็รู้สึกเย็นเยือกขึ้นมาที่สันหลังอย่างไม่มีเหตุผล มันเป็นความรู้สึกเหมือนมีคนกำลังจ้องมองเธออยู่ในความมืดของพงหญ้านั้น และตอนนั้นเอง เสียงแหบพร่าก็ดังจากข้างหลัง น้องสาวเสียงนั้นทำเอาพลอยสะดุ้งสุดตัวพอพลอยหันไปก็เจอกับผู้ชายคนหนึ่งรูปร่างผอมดวงตาแดงกล่ำเหมือนคนไม่ได้นอนกลิ่นตัวเหม็นเปรี้ยวจนพลอยต้องเผลอกั้นหายใจ มีอะไรคะพลอยถามแล้วก็พยายามเดินหนี มึงมีเงินเท่าไหร่เอามาให้หมดแล้วก็เอาโทรศัพท์นั้นมาด้วย มันตวาดพางชี้มาที่โทรศัพท์ในมือของพลอย พลอยตกใจจนทำอะไรไม่ถูกอยากจะวิ่งแต่ขามันแข็งไปหมดแล้วพูดว่า หนูไม่มีเงินค่ะมันตะโกนแล้วบอกว่ามึงอย่าลีลาพูดจบมันก็พุ่งเข้ามากระชากแขนพลอยอย่างรุนแรงลากเธอเข้าไปในพงหญ้าข้างทางพลอยพยายามกรีดร้องสุดเสียงแต่เสียงของเธอก็ถูกความมืดกลืนหายไป ภาพสุดท้ายที่เธอเห็นคือแสงวูบวาบของใบมีดในมือมันจากนั้นทุกอย่างก็ดับลง เช้าวันต่อมาคุณวันผู้เป็นแม่ก็เอาเสื้อผ้าของลูกไปซักตามปกติ แล้วก็เห็นคราบสีน้ำตาลบนคอเสื้อนักเรียนของพลอยตอนแรกเธอคงคิดว่าเป็นคราบโคลน แต่พอคุณวันจุ่มเสื้อนักเรียนสีขาวตัวนั้นลงไปในกะละมัง สิ่งที่เกิดขึ้น ก็ทำให้เธอต้องชะงักมือ คราบสีน้ำตาลแห้งที่แห้งกรังบนคอเสื้อมันไม่ได้ละลายหายเหมือนดินโคลน แต่มันกลับค่อยๆคลายตัวออกเป็นเส้นสายสีเลือดแดงคล้ำเหมือนรากไม้สีเลือดที่ชอนไชไปในน้ำอย่างเชื่องช้า จาก1เส้นเป็น2เส้น จาก2เส้นเป็น10เส้น จนในที่สุดน้ำทั้งกะละมังก็กลายเป็นสีแดงขุ่นข้นและที่น่าสะพรึงยิ่งกว่าสีคือกลิ่นคาวจัดปนกลิ่นโลหะของเลือดสดๆมันรุนแรงเสียจนคุณวันต้องผงะถอยหลังเธอดึงมือที่สั่นเทาของตัวเองขึ้นมาจากน้ำสีเลือดนั้นในหัวพยายามตะโกนบอกตัวเองว่า น่าจะเป็นเลือดกำเดา ลูกอาจจะแค่เลือดกำเดาไหล แต่สัญชาตญาณลึกๆมันค้านขึ้นมาว่า เลือดกำเดาที่ไหนจะมากมายและกลิ่นรุนแรงได้ขนาดนี้ เธอสะบัดศีรษะอย่างรุนแรงไล่คิดความน่ากลัวที่สุดออกไปแล้วก็ก้มหน้าก้มตาซักเสื้อเปื้อนเลือดนั้นต่อไป และตอนที่พลอยกำลังเดินลงมาเพื่อไปโรงเรียนคุณวันก็เห็นว่าลูกสาวเอาผ้าพันคอมาพันคอไว้แน่น ทั้งๆที่อากาศมันร้อนอบอ้าว คุณวันเลยถามพลอยว่าพลอยพันคอทำไมลูกร้อนจะตายพลอยไม่ยอมสบตาและพูดด้วยเสียงที่แหบและเบาผิดปกติว่า เมื่อวานหนูล้มค่ะแม่ คอกระแทกนิดหน่อย ถึงคุณวันจะสงสัยแต่ก็ไม่ได้อยากซักไซ้ต่อ ที่โรงเรียนความผิดปกติของพลอยยิ่งชัดเจนขึ้นในห้องเรียน พลอยทำปากกาตกพื้น ตอนที่เธอก้มลงไปเก็บเมย์ที่เป็นเพื่อนสนิทที่นั่งอยู่ข้างๆก็ต้องตัวแข็งทื่อเพราะว่า ภาพที่เธอเห็นคือ คอของพลอยมันพับลงในมุมที่ผิดมนุษย์ศีรษะของเธอห้อยลงมาจนคางแทบจะชิดอก พร้อมกับมีเสียงข้อต่อลั่นเบาๆดังกึก พอเก็บของเสร็จแล้วพลอยก็ยืดตัวขึ้นมานั่งนิ่งเหมือนเดิม ไม่แสดงอาการเจ็บปวดใดๆ ตอนพักเที่ยงท่ามกลางเสียงจอแจของโรงอาหารพลอยยังคงนั่งนิ่งไม่แตะต้องอาหารแล้วจู่ๆแมลงวันหัวเขียวตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ก็บินมาเกาะที่แก้มของเธอ เมย์ที่นั่งตรงข้ามถึงกับชะงักเมื่อเห็นว่าพลอยไม่แม้จะปัดมันออก และที่น่าสยดสยองที่สุดคือ แมลงวันตัวนั้นมันค่อยๆไต่จากแก้ม ขึ้นไปยังขอบตาและก้าวขาเล็กๆของมัน ลงไปเดินบนลูกตาของพลอยที่เบิกนิ่งไม่กระพริบ ราวกับว่าดวงตาของพลอยเป็นเพียงพื้นผิวที่ไร้ความรู้สึก แมลงวันตัวนั้นมันเดินวนอยู่บนดวงตาพลอย ก่อนจะใช้ขาหน้าถูกันไปมาเหมือนพึงพอใจในรสชาติบางอย่าง เพื่อนอีกคนทนดูไม่ไหวตะโกนลั่นแล้วใช้มือปัดแมลงวันตัวนั้นออกไปอย่างรุนแรง แต่ปฏิกิริยาของพลอยกลับน่ากลัวยิ่งกว่า เธอไม่ได้ขอบคุณหรือตกใจอะไรเลยแต่ค่อยๆหันศีรษะที่ดูแข็งทื่อจ้องมาที่เพื่อนด้วยแววตาที่ว่างเปล่าและเย็นชา เย็นวันนั้นเพื่อนเมย์ก็ไปกระซิบคุยกันด้วยเสียงสั่นฉันกลัวว่าแก แกเห็นตอนแมลงวันตอมตาไอ้พลอยปะ และนั่นก็เป็นวันสุดท้ายที่เพื่อนๆเข้าไปนั่งใกล้พลอย และเมื่อพลอยกลับถึงบ้าน คุณวันก็เตรียมกับข้าวไว้ให้ แต่พลอยกลับนั่งนิ่งไม่ยอมกินข้าว คุณวันเป็นห่วงลูกสาวห่วงจนลืมเรื่องอื่นไปเสียหมดสิ้นหลังจากนั้นเธอก็พูดว่ากินสิลูก พลอยก็ค่อยๆตักข้าวเข้าปากอย่างเชื่องช้า แล้วคุณวันก็เห็นภาพที่ทำให้เธอแทบช็อก ข้าวที่พลอยเคี้ยวมันค่อยๆไหลออกมาจากช่องว่างใต้ผ้าพันคอมันเปอะเสื้อนักเรียนของเธอ หลังจากนั้นพลอยก็บอกว่า พอแล้วค่ะแม่หนูอิ่มแล้ว พลอยพูดจบก็ลุกขึ้นเดินกลับไปที่ห้อง คืนนั้นกลิ่นเน่า เหมือนของเน่าก็แรงขึ้นมาจากในห้องพลอย คุณวันทนไม่ไหวจนต้องเอาสเปรย์ปรับอากาศไปฉีดให้แต่กลิ่นนั้นมันก็ไม่ได้หายไปไหน มันแค่ผสมกันจนน่าเวียนหัวยิ่งกว่าเดิม เช้าวันต่อมาสภาพของพลอยดูแย่ลงไปอีก ใต้ตาคล้ำลึก ริมฝีปากซีดจนเกือบเป็นสีเทา ที่ด้านหลังมือก็มีรอยจ้ำๆเหมือนรอยห้อเลือดปรากฏขึ้นมาเย็นวันนั้นขณะที่คุณวันกำลังกวาดใบไม้อยู่หน้าบ้าน เธอก็เห็นพลอยเดินกลับมาแต่แล้วจู่ๆพลอยก็สะดุดล้มอย่างแรงและภาพที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตา มันก็คือฝันร้ายที่สุดของชีวิตคนเป็นแม่ จังหวะที่เท้าพลอยสะดุดก้อนหินก้อนนั้น มันไม่ใช่การล้มแบบปกติครับ แต่เป็นเหมือนตุ๊กตาไม้ที่ถูกกระชากขา ร่างของเธอเสียหลักอย่างรุนแรงจนศีรษะสะบัดไปข้างหน้า และเสี้ยววินาทีที่คุณวันกำลังอ้าปากร้องเตือนลูก เธอก็ได้ยินเสียง มันเป็นเสียงดังกรึบ เสียงนั้นน่ากลัวที่สุดเท่าที่มนุษย์จะจินตนาการได้ก่อนที่ศีรษะของพลอย จะหลุดออกจากบ่ามันไม่ได้ร่วงลงมาทันทีนะครับแต่มันห้อยต่องแต่ง อยู่บนผิวหนังชิ้นสุดท้ายเพียงเสี้ยววินาทีเผยให้เห็นโพรงคอสีดำคล้ำ และกระดูกสันหลังที่แตกหักก่อนที่มันจะร่วงหล่นมากระทบกับพื้นถนนดังตุบศีรษะของพลอยกลิ้งลุกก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 ุกไปสองสามตลบ ก่อนที่ศีรษะจะหยุดนิ่งโดยที่หันใบหน้าซีดขาวนั้นขึ้นมองไปบนท้องฟ้าด้วยดวงตาที่ว่างเปล่า ส่วนร่างที่ไร้หัวนั้นยังคงเดินเซไปข้างหน้าอีกก้าวหนึ่งแขนทั้งสองข้างกางออกเหมือนพยายามจะทรงตัวก่อนจะทรุดตัวฮวบลงไปคุกเข่าอยู่กับพื้นจากพงคอบัดนี้กลายเป็นหลุมโบ มีของเหลวสีดำข้นไม่ใช่เลือดสดๆค่อยๆไหลทะลักออกมาอย่างเชื่องช้า และแล้วร่างที่ไร้หัวนั้นก็ค่อยๆคลำหาศีรษะของตัวเองพอเจอ มันก็ค่อยๆยกหัวขึ้นมาแล้ววางกลับไว้บนคอเหมือนเดิม แล้วลุกขึ้นบ้านไปอย่างเงียบๆพอได้สติคุณวันก็กรีดร้องลั่นแล้ววิ่งไปที่วัดท้ายหมู่บ้านในทันที หลวงพ่อคะช่วยลูกหนูด้วยหลวงพ่อมองหน้าเธอแล้วถามว่า โยมวันใจเย็นๆมีเรื่องอะไรหรือ จากนั้นคุณวันก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เธอพบเจอให้หลวงพ่อฟัง หลวงพ่อก็พูดว่า โยมวัน โยมทำใจให้ดีๆนะ ลูกสาวของโยมน่ะ เขาน่าจะตายไปแล้ว แต่ใจของเขา ยังผูกพันกับบ้าน ผูกพันกับครอบครัว เขาก็เลยกลับมาทำทุกอย่างเหมือนตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ หลวงพ่อหยุดไปครู่หนึ่ง แล้วพูดต่อด้วยน้ำเสียงที่จริงจังว่า โยม รีบกลับบ้านไปเถอะ ร่างที่ไม่มีวิญญาณ มันก็เสื่อมสลายไปตามกาลเวลา ถ้าปล่อยไว้นานวัน ความผูกพันของดวงจิต อาจจะยึดเหนี่ยวอะไรบางอย่างที่น่ากลัวกว่าความตายให้มาอยู่แทนที่ได้นะ คุณวันได้ยินดังนั้นก็รีบวิ่งกลับบ้านแต่พอถึงปากซอยก็เห็นรถตำรวจจอดอยู่เต็มไปหมดเชือกสีเหลืองนั้นถูกกั้นไว้รอบพงหญ้าแล้วเธอก็ได้ยินชาวบ้านพูดว่าเจอศพเด็กผู้หญิงโดนฆ่าปาดคอ แค่นั้นแหละครับคุณวันสติแตกทันทีเธอวิ่งฝ่าทุกคนกลับเข้าบ้าน ตรงไปที่ห้องนอนของลูก เห็นร่างของพลอยนอนอยู่บนเตียงใต้ผ้าห่ม พลอยลูกแม่ เธอร้องไห้แล้ววิ่งเข้าไปกอดลูก แต่อ้อมกอดที่ควรจะนุ่มและอุ่นนั้น กลับกลายเป็นความรู้สึกเหมือนกำลังกอดร่างที่แข็งทื่อและเย็นเฉียบ ความเย็นที่น่ากลัวจนทำให้หัวใจคนเป็นแม่หล่นวูบเธอพยายามอุ้มลูกสาวขึ้นมากอดแน่นๆและวินาทีนั้นเองครับ ด้วยแรงกอดของการโอบรัด ศีรษะของพลอยก็ร่วงหล่นจากบ่าที่แข็งทื่อดังตุบ หล่นลงมาบนตักของคุณวัน คุณวันก้มลงมองและสิ่งที่ทำให้เธอตัวแข็งยิ่งกว่าเก่าคือดวงตาของลูกสาวที่อยู่บนตักมันไม่ได้ว่างเปล่าอีกต่อไป ดวงตาสีดำที่เคยเหม่อลอยค่อยๆกอกกลับมาโฟกัส จ้องลึกเข้ามาในดวงตาของเธอ และแล้ว มุมปากบนใบหน้าที่ซีดเซียวนั้น ก็ค่อยๆค่อยๆยกขึ้นมาเป็นรอยยิ้ม มันเหมือนไม่ใช่รอยยิ้มของพลอย ไม่ใช่รอยยิ้มของลูกสาวที่เธอรู้จัก แต่มันเป็นรอยยิ้มที่เยาะเย้ยเป็นรอยยิ้มของผู้ชนะที่ดูพึงพอใจและก่อนที่คุณวันจะได้กรีดร้องริมฝีปากสีเทานั้นก็ขยับ และเปล่งเสียงที่แหบแห้งแต่ชัดเจนทุกถ้อยคำออกมาว่า สวัสดีค่ะ คุณแม่ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องนี้เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงที่คำทักทายนั้นครับทิ้งไว้เพียงคำถามที่ไม่มีใครตอบได้ว่าในที่สุดแล้วคำเตือนของหลวงพ่อก็เป็นจริง ว่าหากปล่อยไว้นานวัน ความผูกพันนั้นอาจจะยึดเหนี่ยวบางสิ่งบางอย่างที่น่ากลัวยิ่งกว่าความตายไว้และบางที สิ่งที่คุณวันเห็นตอนนั้น ได้เข้ามาทักทายคุณวัน ในร่างของลูกสาวเธอเรียบร้อยแล้ว สำหรับค่ำคืนนี้กาแฟของผมก็หมดแก้วพอดีครับขอบคุณทุกท่านที่อยู่เป็นเพื่อนกันในจิบกาแฟและเรื่องเล่าครับสำหรับใครที่อยากอ่านเรื่องราวต้นฉบับอย่าลืมกดเข้าไปดูในลิงก์ในคำอธิบายนะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ถ้าอยากฟังเรื่องเล่าเรื่องอื่นๆต่อเนื่อง สามารถคลิกที่ playlist ทางซ้ายมือได้เลย หรือจะให้ YouTube เลือกเรื่องถัดไปให้ ก็คลิกที่วิดีโอทางขวามือได้เลยครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มติดตามตรงกลาง เพื่อไม่พลาดเรื่องใหม่ๆจากช่องของเรานะครับ ขอบคุณครับ